สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้อันจะพาทุกคนทำเพกาสามรสนะเจ้า หรือว่าหมากลิ้นฟ้าเนาะ เอาเพกามาหั่นมาซอย เสร็จเรียบร้อย แช่เกลือทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงนะเจ้า ระหว่างรอ 2 ชั่วโมง เฮาไปทำน้ำดองกั๋นเนาะ ส่วนประกอบก็มีน้ำตาลทราย เกลือป่นนะเจ้า น้ำส้มสายชูนะเจ้า ไปหน้าเตาเลยเนาะ เทน้ำส้มสายชูลงไปนะเจ้า ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นนะเจ้า ปรุงรสตามที่ชอบนะ เฮามาเคี่ยวจ๋นน้ำตาลทรายละลายนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็พักหื้อเย็นเนาะ อันนี้ก็คือเพกาตี้เฮาแช่ไว้ 2 ชั่วโมงนะเจ้า เกลือจะทำให้ความขมลดลงนะเจ้า ล้างน้ำสักหนึ่งน้ำนะเจ้า แล้วก็มาเทใส่ภาชนะนะ ใส่โหลแก้วก็ได้ โหลพลาสติกก็ได้นะเจ้า เทน้ำดองลงไป ปิดฝา ทิ้งไว้ 3 คืนนะเจ้า หน้าต๋าก็จะออกมาประมาณนี้นะ เฮาไปชิมรสชาติด้วยกั๋นเนาะ อร่อยค่ะ ก็มีกลิ่นเพกานิดหน่อยนะคะ แต่ความขมบ่มีเลย นี่อันดอง